ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ถ้าน้ำอิงอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ไปเลิกคบกับคนในสังคมเก่าๆของน้ำอิงซะ แล้วก็มาคบกับพี่ ถึงเวลาที่น้ำอิงจะต้องเลือกแล้ว ว่าจะเลือกน้องสาวจนๆที่เด็ดยอดกฐินมาจิ้มน้ำพริกกิน หรือว่าจะเลือกคนรวยๆแบบผม
แนน
พี่น้ำอิง ทำไมหน้าพี่เศร้าขนาดนี้อ่ะ มานั่งตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ พี่นั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ น้ำจ้ะพี่
ขอบคุณนะ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าพี่เศร้าจัง
ชีวิตฉันตอนนี้มันลำบากมากเลยอะแนน ไอ้มอสแฟนที่คบกันมาเป็น10 ปีอะมันนอกใจฉัน ฉันเห็นว่าเราคบกันมานาน ฉันก็เลยให้อภัยมัน แต่พอผ่านมาไม่นานนะ โรงงานแถวบ้านที่ฉันทำอยู่อะเขาปิดตัวลง ฉันก็เลยตกงาน พอไอ้มอสมันรู้ว่าฉันตกงานอะมันก็ทิ้งฉันเลยอะแก แถมตอนที่มันไปนะ มันยังเอาตังค์เก็บของฉันที่มีทั้งหมดไปด้วย ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน จนเจ้าของบ้านเช่าเขาก็ไล่ฉันออกมา ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรเลยอะแนน
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่
แนน พี่ขอมาอาศัยอยู่กับแกก่อนได้ไหม
ได้สิจ๊ะ เราสองคนน่ะเป็นพี่น้องกันนะ พี่อ่ะสามารถมาอยู่กับฉันได้ตลอดเลย
ขอบคุณมากนะแนน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเริ่มออกไปหางานใหม่ทำ แต่พี่ขอรบกวนแกอีกอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรเหรอจ๊ะ
พี่จะขอค่ารถติดตัวไปหางานทำที่กรุงเทพได้ไหม
ได้จ้ะ เงินฉันน่ะก็ไม่ได้มีมากมายอะไรหรอกนะ ช่วงเนี้ยก็ไม่ค่อยมีใครอ่ะเอาผ้ามาส่งให้ซักเลย เราสองคนแบ่งๆกันใช้ไปก่อนเนาะ นี่จ้ะ เอาเป็นค่ารถติดตัวนะ
ฉันขอบคุณแกมากนะแนน แกเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ ขอบคุณจริงๆ
จ้ะพี่ ฮัลโหลจ้าเจ๊ ช่วงนี้เจ๊มีเสื้อผ้าให้ฉันซักอีกไหมจ๊ะ งานฉันไม่ค่อยมีเลยอะจ้ะเจ๊ เจ๊ก็ไม่มีเลยเหรอจ๊ะ อ๋อจ้ะจ้ะงั้นไม่เป็นไรจ้ะเจ๊ ถ้ามีงานซักรีดอีกเมื่อไหร่อะเจ๊บอกฉันได้เลยนะจ๊ะ ฉันรับหมดเลยจ้ะ จ้ะจ้ะ จะทำยังไงดีเนี่ย ค่าเช่าห้องเดือนนี้ก็ยังไม่มีเลย พี่น้ำอิงลงเฟซ หืม ได้งานทำใหม่ดีจัง แถมยังโชคดี มีแฟนเป็นถึงเจ้าของบริษัทอีก ดีแหละ พี่เราจะได้มีชีวิตที่ดีสักที
สวัสดีค่ะคุณน้ำอิง
สวัสดีค่ะคุณน้า
ยินดีด้วยนะคะกับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่แล้วก็แฟนคุณแม็กลูกเจ้าของบริษัทค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เออ ฉันมีเรื่องอยากจะเตือนเรื่องคุณแม็กหนึ่งเรื่องอะค่ะ
เตือนเหรอคะ
คืออย่างนี้ยค่ะ คุณแม็กอะเขาเป็นคนชั้นสูงไม่ว่าเขาจะมีแฟนสักคนหนึ่งเขาก็อยากได้คนที่ระดับเดียวกับเขาอะค่ะ พี่ก็เลยอยากจะให้หนูอะที่เพิ่งมาเป็นแฟนกับคุณแม็กอะพัฒนาตัวเองให้ระดับเดียวกับคุณแม็กอะค่ะ ก็อย่างเช่นการกินการอยู่การแต่งตัวและการเข้าสังคม เออแล้วที่สำคัญนะคุณแม็กเขาซีเรียสมากเลยอะกับเรื่องการคบคนเขาเป็นคนที่ระดับสูงถ้าคนไหนอะไม่ใช่ระดับเดียวกับคุณแม็กนะเลิกคบได้ก็เลิกคบเลยค่ะ
ค่ะ
คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งเอกสารก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับน้ำอิงแฟนของพี่ พี่ซื้อดอกไม้มาให้
ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับกับตำแหน่งผู้จัดการที่พี่ดึงน้ำอิงขึ้นมา มีพนักงานคนไหนมากวนใจไหม
ไม่มีค่ะ
นั่นก็ดีละ พี่จัดการเรื่องหนี้สินให้น้ำอิงทุกอย่างแล้วนะรวมไปถึงเรื่องแฟนเก่าที่คอยมาตามรังควานน้ำอิงด้วยพี่ใช้เงินฟาดและจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณพี่แม็กซ์มากๆเลยนะคะ
น้ำอิง พี่มีเรื่องสำคัญหนึ่งอย่างอยากจะบอกกับน้ำอิงนะ ก่อนที่พี่จะพาน้ำอิงไปพบพ่อกับแม่พี่
เรื่องอะไรล่ะคะ
พี่อยากให้น้ำอิงเนี่ย พัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับพวกเรา
ยังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่า ใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกเรา พี่อยากให้น้ำอิงเลิกคบไปซะ
เลิกคบ ยังไงเหรอคะ
ก็อย่างเช่นพวกญาติพี่น้องของน้ำอิงที่เขายังลำบากอยู่ ที่ชอบมายืมเงินของน้ำอิงเนี่ย พี่อยากให้เลิกคบไปเลย เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ย ชอบทำให้เสียภาพลักษณ์
โทษนะครับ มองหาใครหรือเปล่าครับ
มาหาพี่น้ำอิงอะค่ะ
อ๋อคุณน้ำอิงนั่นไงครับนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับเข้าไปได้เลยครับ
พอดีว่าไม่กล้าเข้าไปอะค่ะ รบกวนคุณเรียกให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับงั้นรอตรงนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณน้ำอิงครับ มีคน มารอพบอะครับ
ใครเหรอคะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า หน้าคล้ายๆคุณน้ำอิงเลยนะครับเป็นพี่น้องคุณน้ำอิงหรือเปล่าครับ
ใครอะ
น้ำอิง ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านประจำของพี่เลยนะที่พี่ชอบพาครอบครัวมากิน
ค่ะ
พี่น้ำอิง หนูอะหาพี่ตั้งนานแน่พี่มาอยู่ตรงนี้นี่เอง เมื่อกี้หนูไปหาพี่ที่ทำงานมาด้วยนะ แต่ว่าหนูอะไม่กล้าเข้าไป ใครอะคะ
นี่ คุณแม็กซ์น่ะ ลูกเจ้าของบริษัท แฟนพี่เอง
สวัสดีค่ะคุณแม็ก หนูแนนนะคะ นี่ค่ะ หนูเอาขนมใส่ไส้มาฝาก จากเจ้าประจำแถวบ้านหนูเลยนะคะ อร่อยมาก
ใครอะ
อ๋อ ขอโทษทีค่ะ พอดีหนูลืมแนะนำตัว หนูชื่อแนนนะคะ เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่น้ำอิงค่ะ เราสองคนน่ะสนิทกันมากเลยนะคะ ลำบากมาด้วยกันเลยล่ะค่ะ ปกตินะคะ ถ้าเราไม่มีเงินน่ะ เราก็จะเด็ดต้นกระถินน่ะกินกับน้ำพริกแล้วก็ข้าวค่ะ
น้ำอิง เรามีเรื่องต้องคุยกัน มานี่
อิงเจ็บนะคะ
น้ำอิง พี่บอกให้น้ำอิงไปเลิกยุ่งกับคนในสังคมเก่าของน้ำอิงอ่ะ ทำไมน้ำอิงยังไม่ทำสักที นี่น้ำอิง ถ้าน้ำอิงยังอยากจะแต่งงานกับพี่เนี่ยนะ ก็ไปเลิกยุ่งกับน้องสาวบ้านนอกของน้ำอิงซะ
แต่
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ถ้าน้ำอิงอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ไปเลิกคบกับคนในสังคมเก่าๆของน้ำอิงซะ แล้วก็มาคบกับพี่ ถึงเวลาที่น้ำอิงจะต้องเลือกแล้ว ว่าจะเลือกน้องสาวจนๆที่เด็ดยอดกฐินมาจิ้มน้ำพริกกิน หรือว่าจะเลือกคนรวยๆแบบผม
ค่ะ ฉันเลือกได้แล้ว
ดี ได้ยินแบบนี้เนี่ยค่อยสบายใจหน่อย ตกลงน้ำอิงเลือกพี่ใช่ไหม พี่จะได้พาไปดูแหวนเพชรต่อ
ฉันขอเลือกน้องสาวของฉันนะคะ
ได้ไงอ่ะ นี่น้ำอิงพูดแบบนี้ได้ยังไง พี่รวยนะ
ก็จริงอยู่นะคะ ที่ฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีเงินใช้ มีงานดีๆทำ แต่ถ้าฉันได้มันมาแล้วเนี่ย ฉันต้องทิ้งน้องสาวของฉัน คนที่เคยลำบากมาด้วยกัน คนที่เคยเด็ดยอดกฐินกินน้ำพริกมาด้วยกันเนี่ย คนที่เคยให้เงินฉัน ในวันที่ฉันมากรุงเทพเพื่อสมัครงานที่นี่แล้วก็ ฉันคงทิ้งเขาไม่ได้อะค่ะ
ได้ไงอ่ะ นี่กล้าปฏิเสธพี่ได้ไงฮะ นี่พี่รวยนะ
ฉันผิดหวังในตัวคุณนะคะ ที่ได้ยินคำคำนี้ออกมา แนน
พี่น้ำอิงมาได้ไงล่ะแล้วคุณแม็กอะ
พี่เลิกกับเขาแล้วล่ะ
พี่สองคนเลิกกันเหรอ เป็นเพราะหนูหรือเปล่าอะที่ทำให้พี่สองคนต้องเลิกกันอะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเคลียร์กับเขาให้นะ
ไม่ต้องหรอกแนน
แต่พี่น้ำอิงชีวิตของพี่อะกำลังจะดีขึ้นเลยนะ หนูไม่อยากให้ชีวิตของพี่ต้องมาพังเพราะหนูอะ
มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ต้องทิ้งคนที่เรารักน่ะเหรอ พี่คงไม่เอาอ่ะ พี่จำไม่ลืมเลยนะ ว่าเราโตมาด้วยกัน เด็ดยอดกฐินริมรั้วชิมน้ำพริกกินมาด้วยกัน ในวันที่พี่ลำบากวันที่พี่ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ ก็มีแต่แนนเนี่ยแหละ ที่คอยช่วยเหลือพี่ คอยอยู่ข้างๆพี่ไม่เคยทิ้งพี่ไปไหนเลย และอีกอย่างหนึ่งนะ เราเป็นพี่น้องกันนี่ เราจะทิ้งกันได้ยังไง ไม่ต้องร้องแล้ว โอ้ยนี่อะไรเนี่ย ซื้อมาฝากพี่ใช่ไหม
ขนมใส่ไส้อ่ะ เนี่ยฉันซื้อมาฝากพี่เลยนะฉันจำได้ว่าเป็นของโปรดพี่
ร้านป้าน้อยหน้าปากซอยใช่ไหม
อืม
<laughs> น่ากินจังเลย ไป กลับบ้านเรากันไว้พรุ่งนี้ค่อยไปหางานทำด้วยกันก็ได้เนาะดีไหม ต้องร้องแล้ว <laughs> นี่กระถิน <laughs>